มาแล้ววันนี้เราจะมานำเสนอหนังสือพิมพ์เก่าๆนะครับ ที่หลายท่านคงจะไม่เคยเห็นนะครับ เป็นหนังสือพิมพ์แพทย์เชลยศักดิ์นะครับ เป็นหนังสือพิมพ์ที่เราจะได้เรียนรู้เลยว่าภาษาในสมัยโบราณนั้น แตกต่างกับคำในสมัยปัจจุบันหลายหลายคำด้วยกันครับ หนังสือพิมพ์ฉบับนี้จะเน้นในเรื่องของทางวิชาการ ทางเริงรมย์และแพทย์แผนโบราณของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นรายละเอียดของหน้าปก ก็มีเรื่องของสุริยาคตินะครับ ของแบบโบราณของเราเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ราคาเล่มละ25 สตางค์นะครับ นี่คือหน้าปกนะครับ แล้วก็มีรางวัล10 บาทสำหรับผู้ที่ ประกวดส่งคำกรเข้าหรือว่าโคลงนะครับ เข้าไปประกวดนะครับ เรามาดูเนื้อหาข้างในมีอะไรบ้าง เรามาเจอคำว่าขอเชิญ ขอเชิญนี้ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดของ หนังสือพิมพ์เขามีอะไรนะครับ ก็จะพูดถึงนักประพันธ์นักกวี และผู้ที่มีความรู้ทางวิทยาต่างๆ เช่นทางการแพทย์วิทยาศาสตร์วิทยุทุกเพศนะครับ ตรงนี้ก็ให้แต่ละคนนั้นได้ส่งเนื้อหาเข้าไป เพื่อลงพิมพ์นะครับได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ หน้าปกที่เชิญชวนให้ทุกคนเข้าส่งเนื้อหาเข้าไปพิมพ์ เป็นหนังสือพิมพ์ และก็มีเรื่องของตำราต่างๆทุกชนิดเขาก็พิมพ์อยู่ในนี้ เรามาดูหน้าต่อไป หน้าต่อไปก็เป็นสปอนเซอร์นะครับ โบราณก็มีสปอนเซอร์นะครับ เป็นร้านขายยาเจ้าหมอนะครับ นี่คือโบราณ ก็เน้นในเรื่องของยาแผน โบราณล้วนๆเลยครับ มีทั้งหมด7ชนิดนะครับ ยาตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของสารบัญ สารบัญก็จะบอกรายละเอียดของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้มีอะไรบ้าง เห็นไหมครับ สารบัญจะเขียนไม่เหมือนปัจจุบันที่เราใช้ภาษาไทยนะครับ ผลิตปีที่1นะครับ เล่มที่2นะครับ ก็คือฉบับที่2นั่นเอง เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2473 นะครับ เรายังไม่เกิดเลยนะครับ ฉะนั้นเนื้อหาในสารบัญมีทั้งหมด 14 หัวข้อเลยนะครับ 14 หัวข้อนะครับ ก็มาดูกันนะครับ มีอะไรบ้างก็มีพระคัมภีร์ธาตุวิภังค์นะครับ นางจงกลมลณีนะครับคำกรนะครับ เป็นคำกรนะครับ แล้วก็เรื่องของโอ้ใครไม่เหมือนแม่เรา ให้สังเกตไหมครับว่าเนื้อหาที่ลงนั้นจะเป็นเรื่องของ ยาตำรายาและเรื่องของ การ สอนคนในเรื่องของการปฏิบัติตัวสมัยโบราณนะครับ แล้วก็เรื่องของ การรู้จักผู้มีพระคุณเรื่องของโลกนะครับ โลกสตรี แล้วก็เรื่องคำขัน แล้วก็นิยายกลหมากรุก นิยายกลหมากรุกจะเป็นในเรื่องของคำกรกร8เกี่ยวกับการเล่นหมากรุกต่างๆนะครับ ซึ่งมีจำนวนหลายหน้าพอสมควร ก็บรรยายเรื่องของหมากรุก ตัวหมากรุกทุกตัวที่อยู่ในการเล่นหมากรุก ก็มีเรื่องของตำรายาต่างๆนะครับ จนถึงคำกร ที่เขาประกวดด้วยนะครับเขาเรียกว่าประกวดโคลงสี่สุภาพเลยนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆของเนื้อหาของหนังสือพิมพ์นะครับส่วนรายละเอียดนั้นคงจะบรรยายใน EP ต่อไปนะครับ ว่าในหนังสือตำราหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ